สวัสดีครับผมวันนี้พบกับบุญหลายสายสูงนะครับ จะมาให้ทีเด็ดบอลคู่ ซาแลนตินานะครับกับอินเตอร์มิลานนะครับ ซาแลนนิตานานะครับเตรียมเปิดสนามต้อนรับการมาเยือนของทีมอินเตอร์มิลานนะครับ โดยเจ้าบ้านซาแลนตานานะครับภายใต้การนำทีมของสเตฟานโนนะครับ ผลงานก็ยังคง ห่วยตามเคย เกมที่แล้วก็เป็นการแพ้มาต่อเจนัวนะครับ เฮ็ดให้ผลงานตลอด 8 เกมหลังสุดกับทุกรายการยังคง บ่ชนะไผเลยนะครับ แถมเป็นการแพ้มาถึง 7 เกมด้วยกัน ทางฝั่งอินเตอร์มิลานภายใต้การนำทีมของซิโมเน่นะครับ แม้ว่าจะมีผลงานสะดุดแพ้มาบ้างก็ตามนะครับ แต่ว่าคุณภาพของผลงานในภาพรวม แล้วก็ยังเบิ่งไปได้สวยนะครับ ซึ่งก็เฮ็ดให้ผลงานตลอด 13 เกมหลังสุดกับทุกรายการแพ้มาแค่หนเดียวเท่านั้นครับ เบิ่งแล้วเกมนี้มาตรฐานของผลงานก็ยังคงร้อนแรงมาอย่างต่อเนื่องครับ แม้ว่าเรทจะต่อแพง มาก็ตาม แต่ก็น่าจะผ่านได้นะครับ ฟันธงครับอินเตอร์มิลานนะครับ ผลสกอร์ที่คาดจะ 3-0 นะครับ บ่ซั้นก็หลายกว่านี้นะครับ คู่นี้ก็ยกสกอร์สูงอีกคู่นะครับ สำหรับไปมาคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากเป็นกำลังใจให้ช่องบุญหลายเด้อครับ ขอบคุณครับ